ครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้วันที่ 6 เมษายน 2568 นะครับ ที่นี่บ้านปางเกี๊ยะ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ดูนะครับ วันนี้จะพามากิน strawberry นะครับ หวานๆดูครับ ช่างกล้อง นี่นะครับ ดูสิ โอ้โห strawberry สวยมาก หวานมาก อร่อยมาก ดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อน ช่วยแกะให้หน่อยดิ strawberry หวานมากเลยนะ ดูสิ strawberry กินให้เป็นอาหารตา หวานมาก ฉ่ำมาก ใส่ใกล้ๆเลย นะ ดูนี่ อร่อยมาก
ใกล้ๆเอากิน
อร่อยไหม ดูนะ คิตตี้ดูนะ ไม่ต้องกินข้าวแล้ว ดู
รีบเก็บรีบกลับเลย
เดี๋ยวกินสดๆให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ข้างล่างนี้ ดูนะครับ โอ้โห กินสดๆเลย ตรงนี้ก็มี ดูนะครับ ดูนะครับ กินสดๆเลย อร่อยมาก จะอิ่มไหมเนี่ย ขนาดพวกมันก็ยังอร่อยนะ ตรงนี้ ดูนะ
แล้วเมื่อไหร่จะเก็บเสร็จเนี่ย
เดี๋ยวก่อน โอ้โห
นี่ด้วย
เยอะแยะเลยนะครับ เอามาโชว์ ดูนะครับ ไม่พ่นยานานแล้วนะ อร่อยมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ